บักไฟน้ำปลาหวานยั่วๆจ้า แซ่บ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามาเด้อจ้ามากินผลไม้ตามฤดูกาลนำกันจ้าบักไฟน้ำปลาหวานยั่วๆจ้า นี่ราดน้ำปลาหวานลงไปเลย แบบฉ่ำๆอุ้ยน้ำลายแตกค่ะบักไฟหน่วยใหญ่ใหญ่พี่น้องค่ะเบิ่งไอสิแกะให้เบิ่งเนื้อข้างในนี่ เนื้อแบบฉ่ำๆเลยนะคะทุกคนค่ะนี่เอาซ้อนตักกิน นี่บักไฟน้ำปลาหวานยั่วๆจ้าแซ่บขออนุญาตในความแจ๊บนะคะ กินของส้มนี่มันต้องแจ๊บเด้ น้ำลายมันแตกออกมาไหมคะพี่น้องคะมันต้องแจ๊บแจ๊บแจ๊บเนาะแซ่บเอาเส้นกลางมันออกนะกินแต่มันก็แซ่บเด้ส้มๆเปรี้ยวๆอมหวานหวานอมเปรี้ยวเปรี้ยวอมหวานแต่ว่ามากินกับน้ำปลาหวานนี่แซ่บแฮงลึดในเลยค่ะเนี่ยมาเด้อค่ะมากินนำกันเนื้อย่างเนื้อแน่นๆมีกลิ่นปีละเทื่อเนาะเพราะว่าเป็นผลไม้ตามฤดูกาลแต่หาซื้อบ่ยากไหมคะพี่น้องคะนำตลาดก็มีค่ะแซ่บกินกับน้ำปลาหวาน กินเบิดจานนี้แล่นหาห้องน้ำเลย แต่ก็มักกินส้มไหม มัก พ่อพามัก พ่อไอ้น่ะแล้วมากินส้ม ไปทงไปทางสิแล้วเอามาข้าวเมาไหมคะพี่น้องคะ มาข้าวเมาปลา มาตำสู่กิน ตำใส่บักเขือ คืน แล้วเฮ็ดแซ่บแซ่บ บักโกดิบจังซี่เอามากินกับ มากินกับแจ่วบอง ชีวิตวิถีคนบ้านนอกเนาะ มีหยังก็กินอันนั้น หลุดเบิดเลย ทั้งในทั้งแกนกลางมัน มันจะมีแกนกลาง ยำใส่กันหมดเลยค่ะ ลดความเปรี้ยว มันก็บ่ได้เปรี้ยวแห้งปานใดดอกจ้า เปรี้ยวอมหวานนั่นแหละ แซ่บคัก ส้มดีเป็นตาหน้า คลุกใส่น้ำปลาหวาน หน่วยใหญ่ๆ หน่วยใหญ่คัก เนื้อฉ่ำๆแน่นๆ แซ่บยกนิ้ว เอาละเนาะพี่น้องคะ กินหลายมันสิเป็นแนวใหม่ สำหรับผู้ใดที่มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอซ์แหน่เด้อจ้า และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากไอซ์ สำหรับคลิปนี้ไอซ์ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย